โอเคค่ะ
คนไทยมาแต่ใช่นี่
อุ้ยตลาดร้อนเจ้าขับดู
โอ้เลย ฮะโอเคค่ะ
ฮะ สวัสดีสบายดีเด้อป้าลุง มาพบพ่อกับซ่องสาวบุญ บ้านนา
เราเขาเขาแค่
ตึมตึมตึม
พาน้องพิงมาเลาะตลาดพิงน่ะสุดงามผู้พิง
เอาพิงจะชุดงามพิง เดี๋ยวไปนั่ง
สุดหน่อย
ดิน
สุดหน่อยนะ
ฮะ
สุดยอด
ไปเบิ่งก่อนเด้อเสืองานน้องเอ็มก่อน
อุ้ย นะ
วางไว้ยาด้วยสุดนี่
ลายมีการมาเนาะมีการ
แม่
อ้าว
แม่บุญ
โอเคแม่ไปเบิ่งให้ก็โด
เอาพูดว่าเอาพูดว่า
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้
พูดก็ได้
ฮะ
เราต้องอะไรนะ
ไปจะไปมามามานะ
ไม่ขันแล้วไม่ช่วยหาไม่ขันแล้ว
ครม
มีแคลม
นี่ครม
มีแคลม
เออได้พอฝรั่งคักเนาะ
เธอว่า สบายดีปะน้องนะโด
แต่ไปลง
อืม
น้องพิงจะไปใช้โด
ชีวิตตรงนี้
ลงยางลงนี่นะลงยางโดดูใช้นี่นะ
น้องนี่ น้องนี่ว่าเลย
ไอ้น้องเดียวผมเลยกลัว
ทำสีเชื่อนี่
น้องนี่
น้องพิงชื่อนี่
คุณได้ตัวไหนผมไม่คุณไหนที่ผมทางเมืองผม
ชื่อยังชื่อนี่จะเอาของดิ่นนะโดเว้ย
ว้าวลูกหล่ะว้าวเป็นไง
ของดิ่นลายแล้ว
ไหนเย็น
แม่บ่มีเงิน
ของลายของปีเย็น เอาหลุดมันน้ำหน้าเราจับถิ่นชื่อ เพิ่งมันมาขายบ้าง
เนาะ ปีเพิ่นก็ขายนะ
ตลาดแรงได้คนรับซื้ออยู่
มันก็สิลายเนาะ
แม่เดี๋ยวลงน้ำปลา
เดี๋ยวลงกับแป๊บนึง
เดี๋ยวลูกเด้อเด้อ
ใช่เกิดใครละ
ตามหาเกิดเลยนะ
ใช่เกิดใครละ
เอาแม่จะบอกให้นั่งอยู่นี่เจ้าถามหาคือไป เอาลงแน่เอาลง
เกิดใครละ
ปะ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 
คือข่อย
ใช่เกิดใครนะแม่
เลยเดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวไปหาให้
เกิดได้
เอาไว้ลูกรถมาเดี๋ยวไปลูกไป ไปจับแขนลูกจับแขน
ไปได้เกิด
ไปบ่บ่บ่จับแขนแม่แม่ย่างแล้วไป ไปไปไป
มาพี่ลูกมาพี่
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
เข้ามาพี่กันนี่เข้านี่กันนี่
พอได้อยากได้ของดินผู้ เบ็ดสายตาอันอันกินของดินผู้
ตายตาย
อ้าวมองแต่แซ่บแท้เนี่ยเนี่ย
โอ้มีเรื่องมาลูก
หาแค่กล้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่าย กล้วยบ่ว่าแต่หาคือเวนกล้วย
อันนี้ยายอันนี้ยายอันนี้ยายหายาย
อ่าเพิ่งอันต่อหาเขายังว่าเพิ่งเลยว่าต่อ
ยา
อืมไปไปไป ไป
มาพี่กัน
น้องอยากได้โลดน้อง
เบิ่ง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 
แน่จูงแขนมันจะได้ของดินผู้
มาพี่ลูกหมากัน
ว้าอันนี้คือการนั่นแหละจะไม่ได้พี่ช้าง
เบิ่งหมา เบิ่งหมาเบิ่งหมา
แน่ ลูกลูกเจ้าบอก อ๋อลูกลูกเจ้า พิง กินบัตรเรียนนี่พิง
ดึงมาพี่เบิ่งเนี่ยกว่าพี่
ผู้ มันจะได้ของดินผู้
เออ ดึงมาให้เขาเล่น
ข่อยว่าได้ของดินเนี่ยเจ้าไปรอลอกตลาดนะ
เออ
เดี๋ยวชวนเขา
ยังเครื่องขึ้นแล้วมัน
เพิ่งขึ้นรถแล้วบาทนี่
เนี่ย ค่อยๆลูกค่อยๆโทรศัพท์พักจบให้ลูกเดี๋ยว
อืมโทรโทรโทรศัพท์เอ้ยบ่นี่
เอาเอาเก็บโทรศัพท์เรียนเดินเพิ่นมันกลัวตก
เออ เออขายโทรศัพท์พร้อมบ่
เอาใหญ่แท้ลูกกันน่ะ
บ่เอาสลามน่ะบ่เอา
มันติดเสือเจ้า
นี่เอาเอาหน่อยฉันจะเอา นี่เอาตัวนี้
แกะเอาไว้
นี่เอาดินเบานี่ลูกเอานี่
เออเอาตัวนี้มันจะหมดติดเสือนี่เนี่ย ไว้ นี่ เอาสองงานไป เอาสองงานเนาะ
พ่อเหรอค่ะ
เป็นสีฟ้าเอาโอเค เอาสีทั้งอีกเอาให้อีก
เมื่อดินเบามันเป็นทรายนะ
หืม
จึบเต็มรถแล้วเลยนี่
เอาแม่นแล้วเนาะ โอ้ยบาน เบิ่งเบิ่งเอามาเด้อไงเบิ่งนี่นี่ได้กันนี่นะคือกันเบิ่งเนาะ
เอาใส่ใจซ้ำ
เออตัวพุ่นน่ะ
อันนี้บ่ บ่เอา
บ่เอานี่บ่ลูกเอาไหน เอานี่เออเล่นยังยังรถยังยังนี่ได้อ่ะ
ซ้ำนะป๊า
หืม
เออใช่แล้วบริดูเออใช่แล้วใหญ่แล้ว
ไอ้ทรายใหญ่ได้ทรายบ่เล่นหรอก
เอาอะไรอีกลูก
เอายังอยู่กันนี่
ยัง
พอแล้วเจ้าเล่นได้ของเล่นลายเลย ได้เอาบ่นี่เอาบ่ นี่ว่า
บอกก็ยานั่นน่ะมันอยากติดมั้ย
หืม ติดบ่ตัวไหนแต่มันบ่ติดนี่
ที่
อันนี้แต่ว่าบ่ติด
ยาว่าเราเพิ่นบ่เอาก็ยาหรอกมัน
เอาบ่ เอาบ่เห็นปะ
นี่เอาของดินนี่อันนี้นี่มันเป็นแกะนี่
หืม
มีแบบ เสียงโชคเสียงหยังโอ้
นี่คนได้เลยพอละ
พอบ่ลูกพอบ่
พอ
โอ้
ตัวว่าอัน
บ่เอาเอาเงินใจายก็อ่ะ
บ่เอาโอเค เอาเงินใจเลย
เอาใบหนึ่ง อืม
ได้แล้วบ่เอาบ่เอา
โอ้ยอุ้มแมว
ไปอุ้มแมวโอ้ ไปอุ้มแมว
แมวน้องเอ้ยบ่ย่านเนาะบ่ย่านแมวกัดเนาะลูกเนาะแมวอยู่
ใกล้ไปใช้บ้านนี่ ฮะ
ไปใช้บัดนี้
พี่พี่ย่านไฟแห้งพี่ลูก
ไปใช้บัดนี้ไปรถบ่บัดนี้ เอาไหมเอาไหมขอบใจขอบใจไหม
อืม
เออเออแมว
ป้าไปป้าไปชื่อบังไม้อะป้าไปชื่อบังไม้อะป้า
ไปไปขึ้นรถบ่บัดนี้ขึ้นรถบ่ได้ของเล่นได้
ยัง
ไปโอเคมามา นะ หนึ่งสองสามไอ้ตึ้มบายบายบายกันลูก ลูกวิ่งขึ้นรถกันเด้อสบายโอ้ย ตามบ่เอาลูก
น่ะลุงหน่อยพุ่นน่ะลุงอยู่ผู้ พุ่นน่ะลุงผู้ ไปไปหาลุงไป
ไปไปไปลุงไปไปเล่นลุงมาลูก
<laughs> เรียก อ่า อยากลงไปหาลุง โดยบ่ได้ไปอ้าย
ขึ้นไปเหนือไปเลยเนาะ
แม่นอยู่โดมพะบางพุ่น <laughs> บ่ได้ไปนำเพิ่นดอกเขานะ ทงเท่าไดมะขามหวานนี่
เอาอัน มาขายถุงละเซน
อืม อิหยัง สองคนแม่ลูกนะ
นี่ให้ผัว สิบพัน
<laughs> โอ้โห เห็นหลานสาวเพิ่น โอ้ตักแตน เป็น สรุดเลย อืม ตัวอะไรไหมนะ
หืม
มาไหม
อยากกินยัง
ยังจะจะได้จะแดกยังไง
เอา
เอาไปใช้น้ำป้านะ
สามถาดหา สามถาดหา
เอาซ้ำถาดก็ได้แต่ว่าใส่ถุงแยกเอาเอาน้ำมือประตูเลย เอาเอาอย่างนั้นนิดนึงโดยเพราะว่า ชื่อเมื่อประตูอยู่หน้า ใช่เอาอยู่นะ
มันเหลือสองเอาอันนี้นึง
จะนายเนาะจะนายหน่อยกับจะนายใหญ่นะ
อันนั้นน่าจะจัน
จันอ่อนนะนะ
แม่
หอยก็ได้หอยก็ได้
หืม ได้ยัง
หอยคู่อยู่ เอาออกก็ได้ เออแล้วกลับ
โอ้จิโร่ อืม ป่ะป่ะ เงินทอนไผเงินทอนไผอ่าน
ตั้งได้ขวดหนึ่งเข่าได้ยังอันนี้
ยังไม่ได้หัวหนึ่งข้าวบ่ใช่
มันหนึ่งง่ายมันบ่ติดเหรอเดี๋ยวไปงอกได้จ้ะ
ก็ดีแล้วยังได้หัวหนึ่งข้าว ค่ะ อีกหน่อยยังจัก เฮ้ยกระต่ายบ่ลูกยังได้กระต่าย
ลุงว่าวายลงไปเอาแตงอยู่น้ำลุงวันมาเกี่ยวลงไปลงไปเขา
เฮ้ยลองแตง
เออลุงว่าลุงวันอยู่นั่นพุ่นนี่แตงมาแล้วอยากลง
อืม เฮ้ย พี่ไงใจจะเปิดมือดูมันครบมือเลย
เจ้าจะได้มือขอได้ลูก
อืม
แล้วก็ใต้ลูก
กระต่าย
หนูว่านี่ หนูเออ โอ้ยใกล้หลายลูก
ป้าป้าหาเราซื้ออะไรกินกันได้เถอะเด้อ ป้าป้า ไปบอกลุงก่อนไป เออไปบอกลุงก่อน อืม อืมมืดระบาดในทางนี้ ให้ไปดูนะ
ถ้ายากออกมาให้กิน
อืม เย็นชื่ออะไรนายทุรินนะ นายทุรินเอาเลย จ้าเอ๋ อย่าเล่นลูกอย่าเล่นบอกลุงนะบอกลุงนะว่า
เรียกว่านะเฮ้ย
เดี๋ยวงอนลุงนะบุเมื่อกันอย่าเด้อ
ปีละโตนะลุงใหญ่ไป
ฮะ ลุงชายปีละโตเด้อ โยมลุงเด้อลูกเด้อ เด้อ
หุ้นกันเอามามาเลี้ยงกัน
<laughs>
บอกลุงแล้วมาลูก
ได้ยังไง
คือวายน้ำเราสองมาหาสิบ
เออ ประมาณหาสิบซื้อแล้ว
คืออะไร
ไปไปเลย เออ สบายไข่เป็ดเราเท่าไหร่เด้ อืมเป็ดบ้านเฮาเนาะ โดย ปะ
คือพวกบัวมันใส่เจียวอยู่หน้าน่ะ
หืม อืม
นางจักจานแค่ใด นี่บุกว่า
มันแข้งแสนหนึ่ง
เออแสนหนึ่งตัวนี้หลายๆกว่าหมู่เพราะว่ามันกระเทยถ้าเห็ดช่องทงสิเห็ดช่องทง
อืม
คุณพระอาหารบ่ได้หลายนะ แม่นเลย คุณภาพเลยครับ
อืม
เอาไหมเอาเอาใช่เจ๊จะตรงเรื่อง
อืม ได้ได้กินได้ยังได้ไหม
ไม่ถวายนะ
เออ
ก็จะกิน
ชื่ออย่างเนาะ
ใบไว้ยังไง
ดูหมองไหม้ก่อนเด้อ ไป่าป่ะ รอก่อน ป่ะบาทนี่ มาฮอดปรับมาวันนี้กินนี่อยู่ตลาดเพื่อนพี่น้องไอ้มาวันนี้มาอยู่นาลุงแล้วมานาลุงได้
เออทำนี่ก่อน
<sighs>
หาขวดแข้งเขาอะ
ป่ะกวมแข้งป่ะ
ใครวะ ช่างห้องเขาเลยค่ะ
อืม
มาไป
ตัว
ช่างห้องเขาเป็นไงไง
มึงขอมาเฮือนป่ะ
ไม่
อืม ไปค่ะคุณขวดมันแข้งก่อนไปใช่ป่ะ
ชวนเมือได้บันควกรถ
ฮะ
ชวนเมือได้บัน อืมเฮามาเฮามาเขามาอีกสี่เนาะ
ตะกี้มันหกเลยแถวนี้เนาะ
อันนี้ บ่
อืมมื่อไหร่กลับมา
ลุงกำมันคุยโทรศัพท์กลุ่มลงสิ แล้วอันนี้อันนี้ก็ตั้งอยู่วังเก่านี่
ยังโดนกั้ม
ลงกำมาบุมอันนั้นเป็นทางเขา
มาจีบ
นั่นนะ
ผ้าเป็นตาผ้าไปไกลเขาอยู่ <laughs> เนาะบ่ไหวล็อกอันนี้
ลงกำนะ
มาสิ
ไปไป กินข้าว
กำเฮ็ดแล้วมันเนี่ย
กลับมาเลย
ตำเฮ็ดบ่
แม่นบ่ตำไทย
อืมเอ้ยแม่ป้าป่าเจ้าโด
ป้าป้าที่เขาแล้วบาแล้ว
ลุงเลยค่ะ
แล้วกินข้าวแล้วเลิก
ลุงเมาตำแตงแล้ว กินข้าวบ่ได้เดี๋ยวเราอะ อ่าน ตักตำเฮ็ดยังนี่
เฮ็ดไทย
อืม
เนาะ
อืม
ไปกินข้าวแล้วป้ากินข้าวแล้ว
มาเย็นนี่กินนะเนี่ยกินแล้วก็เมาน่ะ มาเย็นก็กิน
<laughs> บ่
กินแล้วก็เมาน่ะ
แบ่งไว้ลุงอยู่มันแข็งไม่เราเห็น มันลุงว่ามัน เมาตำแตงอยู่แล้วมันคมปากอยู่ มันลุงแตงคมบ่แม่ ไม่คมบ่น่าลุงตำมันก็คมค่ะ
แค่ผ้าปากคือก็ฮอกไปแหบจ้ะ โมโม
บ่แล้วอ่ะ
แม่นบ่เมาตำแตง บ่ แม่นบ่เมาตำแตง แม่นบ่
มาเลยกินไปแกง
ไม่เป็นบ่
บ่
อืม
กินน้ำแดง
แบ่งไว้อยู่
มาสิ
แบ่งไว้ลุงมันมันแข็ง เงาลุงใหญ่มายังไม่กินข้าวจากลุงบ่ ยังง่วงอยู่ตลาดลุงพอ
ยังผ้าแล้วปากคือก็ฮอกก็แห่นะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ใช้สีอะ
เถิก นี่น่ะ ป้าไป
ของแท้
ของเจ้าของแท้เลยบ่เนี่ย
ค่ายก็บาทบ่
ไม่เป็นไรไง
ไปแบ่งไว้ให้ลุงละ
อืม
เรายังคมปากอยู่ เจ้าของแท้
นี่เออเบิ่ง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 
เรียนนี่ดีกว่า
ดิกกันมามาพี่ลูกหลานเนี่ยมาพี่อาตีนมาพี่ลูกเนี่ยมาพี่เอ้ยจะหันมาหาแม่พี่ลูก โดยลูก
เท่เท่บาบ่
อืม ลองดู
ต้องนั่นนะว่าเนาะลองก่อน
อืม
อ่าตัวกินเลย
อืม
กินเสือด้วยนะ
เป็นจังได
อืม จบไปแล้วอืมอืม
อ้าว ค่ะกินข้าวก่อนเด้อกินข้าวอยู่นะดุง อ่า
อืม ยาวเลย
จริงอย่าให้ลูกถึงที่ข่าวลุงลูกหลานแม่เบิดลูกเบิด
อื ม เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันลุงใหม่มาเลยแล้วไม่กันลูก
อ่ะ อ่ะไปข่าวมาตั้งแก้วพี่ เออใช้ยืดแล้วนะ
ข้าวเผาเนี่ย
ไปโชว์ใจ
ปลาเลาะเบิ่งปลาปะ
หาเราบางป่าไปหรือปะเนี่ยไม่เย็นนะไป
ปะ ปลาเลาะเบิ่งปลาปะ
มาไม่ไม่ไม่เย็นไปแล้วคุณ ไปไหมไปไหม
ปลา ปลาพลังตู้มันจะแกงเฮ็ดปะ
นั่นปลาไป
ผู้ผู้ผู้อยู่หนองปลาผู้ปะ
ยองพา
เออหนองปลาหมองที่ว่าเฮาไปได้ลูกปะ ค่อยๆเบิ่งดูเบิ่งดูหาลมนะฮะ ปะ ตุ่ม
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ย
ถ้าถ้าเราไปไปใช่ค่ะ
หืม
เรียนเรียนแม่
ใช่แล้วล่ะเห็นว่า ของน้ำจ้ะลูก เย็นของน้ำจ้ะ โอ้น้ำลายถ้าจะอยู่ลงเด้อ น่ะ ป้ายืนเบิ่งหมูป้าไหมมามามาจับแขนมา จะเย็นของน้ำดู
ไม่ได้ของมันน่าดี
โดย นั่นเด้อต่ำ ต่ำ บ่ทิ่มได้ตรงยางนะไม่ใช่พักนั่งตู้ลูก เอาไว้แล้วมาไม่มันถือมา หืม เฮ้ย <laughs> ดูก้อนหินมาไปน้ำกันบ่นี่ บ่ลูกลูกยืนอยู่ชื่อเลยเดี๋ยวลงน้ำปลามันแขะกินได้
แม่น้ำน้ำตา
เออ บ่ลูกลูกปวดน้องอ๋อน้ำบั่นลายแท้น้ำนาลุงนี่ น้ำลายดีบัดนี่
เข้าไปบ่ได้แล้ว
หืม
ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้เลย เออ
ไม่ได้เสียง น้องเสียงมือโอ้ชอบชอบ
โอ้เก่งแม่นี่
แล้วสาแล้วมันเลยนะ ตัวไหนเนี่ยไหม
หืม
ไม่ตัวไหน
ใช่ตัวใหญ่เอ๊ะตุ่ม
ตัวไหนเนี่ยนี่บ่ตัวไหน
ลงน้ำน้ำได้ อ่ะบางอย่างเอาน้ำพักนั่งตู้แล้วเมื่อ ไปได้เฮือนบ่มีพักนั่งตู้แกงเฮ็ด
มานั่งตู้
ผักนั่งตู้ใบ ปะพี่ไปไปเอาน้ำเย็นปะ ปะ
มันนั่งนี่เยอะ ชูชู
ถ้ามาอยู่น้องไอ้นะ
ใช่ ใช่ไหม
เจ้าเจ้าเราป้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 าขึ้นปะลูกป้าย่านป้าเพี้ยนป้ามีเห็น
ใช่
นี่ยืนนี่อยู่นี่เด้อ ไปไปไปลงนาของนายปี้ปี้ย่านมาลูกไป
โอ้ยเฮ้
เออพิงพิงมันนี่นะเขะมาเลยลูก
ไปเอาหน้าเห็นแล้ว
มาลูกป้าป้าป้าขึ้นป้า
ไม่ใช่คนนะ นี่ไม่ใช่คนเลย
สองคนนะเจ้าสิได้ลงน้ำ เออมาเด้อลูกเด้อมาเด้อ อยู่กับลุงเลยเด้อเสร็จเด้อ อืม นะหลายดีเนาะ
งามเนาะ
ผัก ตู้คนเอาเอิญเนาะเอิญเนาะหรือว่าผักนางตู้ อืม
ไม่ได้บ่หอมเลย
ตัวตัวพี่ทั้งหลังพี่หอม นี่ ธรรมชาติบ้านเฮาตัวนี้ มันจะแกงเฮ็ด ที่เฮ็ดไปทั้งสวรรค์เฮ็ดหลายครับเดี๋ยวนี้ อยู่ตลาดกินอีกหลายอยู่แต่แพงเงินบ่หลายเงินชูบ่ไหว เดี๋ยวเมื่อไรใช่บัดบ่มีหยังแกงบัดเน่าสิได้นี่เนาะ
แกงกินแต่มันนะ
อ้าวผัดบ่
หอมอะ
ผัดคือผัดผักรวมนี่บ่
แกงใส่กระดูกกระดิกนะ
ป่ะป่ะโอเคสันคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อป้าลุงเอ้ย ดีมาตตลาดดง อย่าแวะมาดีน้ำดุง น้องพิงเพิ่นอยากลงมาดีน้ำดุง สิหน่อยก็สิได้เมื่อได้บัดนี้ ป่ะสาวเย็นสบายดีป้าลุงเด้
โดยสบายด
อเนาะ โดยป่ะป่ะป่ะ
ี หอนได้
พาน้องมาผิดเด้อลูกเด้อ เจ้าเจ้าอย่าลงนะไหลลงปลาลุงกินได้ ไปคลิปนี้ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาดุงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องสบุญบ้านนาเนี่ยเด้อเนาะ โดยสบายดี